สวัสดีทุกคน ฉันนักสืบดอร่า วันนี้เราจะมาไขปริศนากัน ให้ทุกคนพูดว่า backpack backpack
เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับพวกเราอีกแล้วครับผมดอร่าและลอร่านะครับ
ลอล่ามาแล้วค่ะ
นะก็ สรุปก็คือชื่อลอร่าใช่ไหมตัวนี้
ลอล่า
จ้าแม่ลอร่าก็เดี๋ยววันนี้นะครับพวกเรานะครับไอ้ต้าวฟามร๊ากกนะครับก็จะมาบอกนะครับเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเครื่องมือที่เราจำเป็นต้องใช้ที่เอาจากกระเป๋าได้ใช่ไหมก็วันนี้นะครับจะเป็นเครื่องมือพิเศษละกันนะครับเครื่องมือพิเศษเนี่ยได้มาจากการไป หาความลับ เขาเรียกอะไรความลับเบื้องต้นอ่ะทุกคนหรือไม่ก็เป็นการปลดล็อกพิเศษด้วยนะมันจะมีเครื่องมือพิเศษแล้วก็การปลดล็อกพิเศษซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาไปสอนเดี๋ยวเริ่มกันที่อันแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอันแรกเนี่ย จะเรียกว่าการปลดล็อกพิเศษนะครับผมเวลาเราทำเซนเนี่ยมันจะขึ้นทางฝั่งด้านขวานะครับของหน้าจอนั่นเองครับผมก็ชื่อว่า TS Level 1 นะครับก็เดี๋ยวตามพวกเรามาเลยมา ลอร่ามาเธอมา
มากันแล้ว
เดี๋ยวเราพาไป
รอฉันด้วย
เดี๋ยวเธอขี่ม้าได้ไหมมาขี่ม้าม้ามันขี่ได้กี่คนเนี่ยเธอ
ไป
เธอขึ้นม้ามาเร็ว
อื
มาเร็วเธอเอาเธอขี่ม้าตัวเองดิมาลอร่าไป
ม
เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกันนะก็วิธีการปลดล็อก TS Level 1 เนี่ยจะต้องมาที่โรงพยาบาลมาเธอ ขับมาเข้ามาเลย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวลงม้าก่อนมาเร็ว เธอมาโรงพยาบาลก่อน มานี่มานี่ ตามฉันมาตามฉันมาเธอตามฉันมาเลยลอร่า
ไป
ให้ไวให้ว่องมาแล้ว ก็ทุกคน เราจะมาที่ห้องเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลนะครับจากนั้นนะครับให้เรากระโดดขึ้นมาตรงนี้ลอร่าเธอกระโดดตามฉันมาด้วยเธอดูฉันสิเธอดูฉันฉันอยู่ตรงนี้มาเร็ว
เดี๋ยวฉันตามไปแล้ว
มาจากนั้นนะครับทุกคนเราก็เข้ามาตรงนี้ครับผมมันจะมีห้องลับอยู่
ฟึบ
มันจะมีห้องลับ
โอ้ my god ฉันเข้าเอ็กซเรย์ไปแล้ว
เธอเข้าผิดช่องแล้วเนี่ยเธอต้องมาห้องลับไม่ใช่เข้าตรงนั้นลอร่า
ช่วยด้วย
กระโดดออกมาขึ้นมาตรงนี้
ฟึบ
มาตามมา
ฟึบ
ตามมาเลย
ฟึบเฮ้ย
นี่มันจะมีห้องลับอยู่
เข้าไปได้จริงๆด้วย
เธอเข้ามาเนี่ยตรงนี้มันจะมีห้องลับจากนั้นนะเธอกดที่กระดาษตรงนี้นะสองอันนะกดนะ
กระดาษสองอันจึ๊บ
กดก่อนกดแล้วมันจะดังวิ่ง โอเคดังแล้วโอเคจากนั้นเธอตามฉันมาออกมา โอเคเดี๋ยวเราจะไป step ต่อไปโอเคต่อไปนะเราออกมาแล้วเดี๋ยวให้เรากดรูปบ้านเธอกดรูปบ้านกดรูปบ้านเสร็จแล้ว
รูป บ้าน
จากนั้นให้เราเลือกเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆเลยเราไปดูมันจะมี เราต้องไปที่บ้านฟาร์มเนี่ยพอกดมาที่บ้านฟาร์มแล้วทุกคนเราก็ลงไปเลยนะลงมาเธอลงมาด้วยลอร่าโอเค
ลงมาแล้ว
ก็นะตามฉันมาเลยมาเร็วลอร่า
รอฉันด้วยดอลล่า
เธอก็รีบมาสิ มาเร็ว เดี๋ยวเราขึ้นบันไดตรงนี้มา
ไป
ขึ้นบันไดมาเธอขึ้นบันไดตามฉันมานะ นี่ครับทุกคนมันก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับผมที่เสาของโรงนานะครับแล้วก็กดไปนะครับ นี่มันก็จะมีเสียงวิ่งอีกแล้วนะครับ
ดอร่า
เธอมากดด้วยมาเร็วนี่เธอเห็นไหม
ขอฉันกดด้วย
เธอเห็นปุ่มตรงนี้ไหมเธอกดเลย
อืม
เธอหันขึ้นแล้วก็เธอโอเคดังแล้วจากนั้นเธอลงมาเมื่อกี้นะครับทุกคนมันก็จะขึ้นว่าปลดล็อก TS Level 1 นะครับทุกคนมองทันใช่ไหมโอเคทีนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการปลดล็อกพิเศษอันแรกนะเธอทีนี้เราไปหา เครื่องมือพิเศษกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปในเมืองก่อนลอล่า เดี๋ยวเราเขาเรียกอะไรเรา warp ไปในเมืองแล้วกันเธอมาที่อพาร์ตเมนต์6ก็ได้เธอ
โอเค
warp มาที่อพาร์ตเมนต์6มันจะมาที่ทีนี้เธอเดินลงบันไดมานะเธอมาอพาร์ตเมนต์6แล้วเธอเดินลงบันไดมา
พาร์ทเมนต์6ปุ๊บ
มาในเมืองลงมาเลย เนี่ยทีนี้เธอมาที่โรงพักนะต่อไปเราจะไปหาคีย์การ์ดสีฟ้าในโรงพัก
ไปกัน
นะ เธอตามฉันมาอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษอันต่อไปนะ เครื่องมือพิเศษอันต่อไปเนี่ยเข้ามาตรงนี้เธอมาตรงนี้
โอเค
เดี๋ยวเราเปิดห้องขังก่อนแล้วทีนี้เธอขึ้นมา เธอขึ้นเตียงมา
ปุ๊บ
ชั้นบนทีนี้เธอกระโดดขึ้นมาตรงนี้ กระโดดขึ้นมาปุ๊บ
ฟุ๊บ
ผมลืมบอกทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนเตรียมไฟฉายมาด้วยเนี่ยมันก็จะไม่มืดขนาดนี้นะครับจากนั้นให้เราเตรียมไฟฉายไว้ด้วยถ้าใครแบบมาครั้งแรกเนี่ยเราก็จะสว่างเธอกระโดดขึ้นมาก่อน
ฟุ๊บ ฉันกระโดดขึ้นไปไม่ได้ โอเค
นั่นแหละเนี่ยจากนั้นเธอเข้ามาในนี้แล้วใช่ไหมเธอก็
ทำไมมืดจัง
ใช่มันมืดในฉันถือไฟฉายแล้วเธอเดินชิดฝาผนังมาชิดมาเลยตามฉันมา เดินมาทางซ้ายนี่แหละเดี๋ยวมันจะมีห้องลับอยู่ นี่เข้ามาแล้วเธอเข้าตามฉันมา
อืม
เดินตามมาเลยนั่นแหละถูกต้องแล้วมา นี่อันนี้มันจะเป็นห้องลับมันจะเป็นเขาเรียกอะไรที่
โอ้โห
เขาเรียกอะไรอ่ะ สายลับเหรอ FBI เคยมาแฝงตัวอยู่ในนี้เธอรู้หรือเปล่า
หุยจริงดิ
นั่นแหละแล้วจากนั้นให้เรามากด เธอหันมาตรงเนี้ยเห็นไหมนี่ข้างหลังตู้มันจะมี คีย์การ์ดสีฟ้าอยู่ก็กดหยิบมา
เฮ้ย ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
นี่ เธอหยิบไปได้นะเธอเห็นก่อนแล้วเธอกดเธอได้แล้วนั่นไง
สีฟ้า ฉันได้แล้ว
โอเคจากนั้นเราก็ออกไปเธอออกมาเลยมา ตามฉันมาออกมาทางเดิมเลยเดี๋ยวฉันเปิดไฟให้มาตามมาทางนี้
โอเค
ตามมา เดี๋ยวเราออกมาทางนี้ นี่เห็นไหมมีทางออกอยู่มาเร็วลงมาเลยฟึบ
ดูสองจอเธอ
โอเค เธอลงมาแล้วมาคีย์การ์ดสีฟ้ามาแล้วใช่ไหมจากนั้นอ่ะคีย์การ์ดสีฟ้าเนี่ยมันจะมีวิธีเอาไปใช้อยู่ก็คือเธอกดไปที่รูปบ้าน เหมือนเดิม
บ้าน
จากนั้นเธอเลื่อนไปตรงบ้านริมน้ำอ่ะเนี่ยมันจะมีริมน้ำอยู่ บ้านทะเลสาบ
บ้านริม น้ำทะเลสา
ใช่ summer camp บ้านทะเลสาบลองหาดูนะ
บ ฉันเจอแล้ว Lake House
แล้วก็เธอ warp มาเลย
อันนี้ใช่ไหม
เธอ warp มาแล้วเธอตามฉันมาลอล่ามาแล้วฉันมาถึงแล้วมาแล้วทีนี้เธอตามฉันมาตรงนี้เธอตามฉันมานี่ทีนี้มันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น
โอ้
เหมือ
เธอวิ่งเร็วมาก
นโรงไฟฟ้าตรงเนี้ยเธอ มันเป็นแผงควบคุมวงจรไฟฟ้าของเมืองนี้อยู่เนี่ยเธอก็เอา คีย์การ์ดเนี่ย เห็นไหมมันจะเปิดเข้าไปได้เธอนี่ไง อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ของคีย์การ์ดสีฟ้านะครับซึ่ง การไขความลับเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไว้บอกในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ไอเทมต่อไปหนังสือสีแดงซึ่งหนังสือสีแดงเนี่ยเราจะต้องทำบางอย่างก่อนเราถึงจะเจอมันได้ในห้องสมุดให้เธอเนี่ย warp ไปในเมืองเหมือนเดิมมา
ว้าว ต้องว้าวใช่ไหม
ในเมืองเธอไปอพาร์ตเมนต์6เหมือนเดิมจากนั้นเดินลงมาเดินลงบันไดมา ทีนี้เราก็มาในเมืองแล้วเดี๋ยวรอบนี้เราจะ ไปที่โรงพยาบาลเหมือนเดิมเธอตามฉันมาเลย เธอขี่รถก็ได้แล้วเธอเดินช้าน่ะ
เออฉันเดินช้า
ใช่เธอเล่นในมือถือเนี่ยเธอต้องเธอขี่รถดีกว่ามันจะไวกว่านั่นแหละถูกต้องเดี๋ยวฉันขี่ม้าไป เธอตามฉันมา
อืม
<laughs> โอ้เธอแว้นเธอขี่จักรยานเหรอ ตามฉันมาทางนี้เลย
ว้าย
เราต้องมาด้านข้างของโรงพยาบาลนะครับทุกคนเนี่ยก็มาตรงนี้
มอไซค์ดีกว่า
เนี่ย มาตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเธอ กระโดดขึ้นมาบนเสานี้แล้วเธอกระโดดขึ้นไป หรือไม่เธอก็เสกบันไดมาก็ได้ โอเคเดี๋ยว เราเอาบันไดมาดีกว่า
กดออก
ก็ให้ทุกคนนะครับเอาบันไดมาตั้งตรงนี้นะครับนี่ครับแล้วก็ขึ้นบันไดมา แล้วก็กระโดดขึ้นมาเธอขึ้นตามฉันมาเลยนั่นแหละทีนี้เราก็เข้ามาในซอกตรงนี้นะ
อุ้ยมีซอกเล็กๆด้วย
เข้ามาใช่
ใครมาตีไว้เนี่ย
เธอตามฉันมาเธออย่าไปนอนตรงนั้นเธอเดี๋ยวเธอ
อุ้ย
กายร่างนี่มันเป็นหมอเถื่อนตรงนี้มันเป็นห้องหมอเถื่อนนะ
ว้ายน่ากลัวไปแล้ว
มีประวัติเนี่ยเธอเห็นกระดาษตรงนี้ใช่ไหมเป็นกระดาษเอเจนซี่เนี่ยอันนี้เป็นกระดาษที่เขาเรียกอะไรสายลับเขาทิ้งเอาไว้เธอกดเลย
เห็น โอ้
เห็นไหมมันก็จะมีไฟขึ้นเห็นไหมเห็นไหม
ฉันกดเลยนะ ใช่ไฟขึ้น
เธอกดใหม่ดิของเธอ โอเคไฟขึ้นแล้วทีนี้เธอเดินตามฉันมา
นี่ไงไฟขึ้น
ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปห้องสมุดกัน
ปึ๊บ
เธอขี่รถอะไรของเธอไปแล้วกันนะฉันล่วงหน้าไปก่อนละ
มอไซค์แล้วรอบนี้
เฮ้ย ตามฉันมาเลย ฉันอยู่นี่จากนั้นเนี่ยทุกคนให้เรามาที่ห้องสมุดนะครับผมตรงนี้นะ เนี่ยอยู่ข้างๆสตาร์บัคนะครับก็ลงมา นี่เธอตามฉันมาทีเนี้ยเรากระโดดขึ้นไปบนชั้นตรงเนี้ยเรากระโดดตรงนี้ก่อนนะเรากระโดดขึ้นมาตรงนี้มันก็จะมีหนังสือสีแดงอยู่นะครับทุกคนนี่แหละ
ฟึบ
เรียบร้อยมันก็จะดังวึงวึงนะครับทุกคน
วึ้งวึ้งเหรอ
เธอเห็นยัง
เฮ้ยเห็นแดงแดง
เธอกดดูเธอกดดูมันจะมีอยู่เรียบร้อยเธอเดินลงมาเลยไหนมาดูดิ เธอถือดิเธอถือ
อืม
นั่นไงเธอได้แล้วหนังสือสีแดงโอเคครับทุกคนเพียงเท่านี้เราก็จะได้หนังสือสีแดงมานะผมอันนี้เป็นวิธีการปลดล็อก
ไปโชว์หน่อยสิ
เครื่องมือพิเศษอีกอันหนึ่งนะครับโอเคเธอต่อมาเดี๋ยวเราไปหาไอเทมพิเศษกันอีก2อันนั้นก็คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพลังงานพีระมิดกับกิ่งไม้เป็นกิ่งไม้แบบกิ่งไม้ลับอะกิ่งไม้พิเศษเธอแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องวาร์ปไปที่ โซนสร้างบ้านใกล้ๆโบสถ์ก่อนเธอเดี๋ยวฉันหาก่อนอ่ะเธอมาที่บ้าน17นะเธอหาบ้าน17แล้วเธอ วาร์ปตามฉันมาเลยเดี๋ยวฉันสร้างบ้านรอเลย ก็ทุกคนนะครับให้เราเนี่ยทำการสร้างบ้าน เป็นบ้านเบเกอรี่นะครับ เนี่ยบ้านเบเกอรี่ก็จะเป็นหลังคาแบบแววๆแบบนี้ครับผมเป็นสามเหลี่ยมนะ ก็กดสร้างไปเลยนี่เดี๋ยวรอฉันสร้างบ้านแป๊บหนึ่งรอละ
โอ้ โหบ้านเธอสร้างเร็วมากเลยนะ
ใช่ฉันจ้าง สถาปนิก ชั้นเยี่ยมเธอเข้าบ้านตามฉันมา
ว้าว เวอร์มาก
ทีนี้เธอขึ้น
ไปแล้ว
ชั้น2มา เลย จากนั้นเนี่ยเราก็เข้ามาในห้องนอนตรงนี้มันจะมีห้องนอนอยู่ทุกคนเราก็เข้ามาจากนั้นเธอเงยหน้าขึ้น
เงยหน้าขึ้น
ใต้เตียงมันจะมีปุ่มอยู่เธอกดปุ่มเลย
เอ้ย
นี่ตรงนี้เธอมา
สว่างสว่าง
อยู่ที่ฉันก่อนมาอยู่ที่ฉัน
ที่มันเป็นสว่างสว่างใช่ไหม
มาอยู่ที่ฉันก่อนมายืน
โอเค
ตำแหน่งเดียวแล้วก็เธอหันมุมกล้อง
ฉันเห็นแล้ว
ให้มันอยู่ด้านล่าง กดให้มันเป็นแสงโอเคเมื่อกดแล้วเธอตามฉันมาลงไปด้านล่าง
โอ้โห
มาเลย ออกจากห้องมาทีนี้เดี๋ยวเราจะไปที่โบสถ์กันมา โอเคทุกคนจากนั้นให้เรามาที่โบสถ์ใกล้ๆนะครับก็ตรงนี้นะครับ
โอ้มีโบสถ์อยู่ใกล้ๆพอดีเลยอะ
ใช่ประมาณนี้เลย โอเคจากนั้นให้เรามานี่ครับสั่นกระดิ่งตรงนี้ให้เรากดไป1ครั้ง
ว้าว
เธอกดเลย เธอกดแล้วใช่ไหมจากนั้นให้เรากดไปที่ดูกล้องนะครับดูแคมเมรานะครับด้านบนนะ แล้วให้เราเลื่อนไป ตรงที่เป็นจุดลงนาลงนาคืออันนี้เนี่ยฟาร์มทองเนี่ยหรือว่า Golden Brand เนี่ย เธอกดมาที่ลงนา
โอเคไปแล้ว
ไม่ใช่ไปเธอไม่ต้องไปก่อน เมื่อเรากดกล้องมาที่ลงนาแล้วมันยังไม่มีอะไรใช่ไหมเราต้องไปสั่นกระดิ่งของโบสถ์ต่อโอเคเธอ เรากดกระดิ่งต่อกดปึ้งกดดูนะ
โอเค
ตอนนี้มันจะมี บางอย่างนะครับเกิดขึ้นแล้วก็คือมันเหมือนมันจะวาร์ปเขาเรียกอะไรมันจะวาร์ปหน้าจอของกล้องวงจรปิดของเราอะ ไปที่ข้างๆลงนาเว้ยทุกคนคือมันจะอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะเปลี่ยนไปแล้ว
ว้าว
ซึ่งตอนนี้เราต้องสังเกตดูว่าใน เขาเรียกอะไรตรงนี้เรียกว่าคอกม้าได้ไหมขอเรียกว่าคอกม้าแล้วกันนะก็ตรงเนี้ยข้างๆลงนาเนี่ยมันจะมีจุดที่สปาว พลังงานพีระมิดอยู่ตอนนี้เราคิดว่ามันน่าจะยังไม่เกิดขึ้นเราต้อง ลองกดกระดิ่งไปเรื่อยๆแล้วกันสั่นระฆังโบสถ์ เนี่ย โอเคเดี๋ยวลองกดใหม่นะ เนี่ยมันจะมี น่าจะยังไม่มาเดี๋ยวลองกดไปเรื่อยๆ
ฉันช่วยกด
เดี๋ยวฉันลองวาร์ปไปดูแล้วกันเพราะว่าฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันมาหรือยัง จริงๆแล้วมันจะมาตรงเนี้ย เนี่ยถ้าเกิดว่ามันยังไม่มาก็คือเรากดสั่นระฆังไปเรื่อยๆเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะปรากฏตรงนี้มันยังไม่มาถ้าเกิดว่ามันมามันจะเป็นแสงๆขาวๆอยู่ตรงนี้เลย เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เจ้าEnergy Pyramid นะครับเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะพลังงานพีระมิดนะครับนี่ครับเวลาเกิดมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งมันหายไปแล้วผมกดไม่ทันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครกดทันก็จะเป็นการปลดล็อกเอา Energy Pyramid มาได้นั่นเองครับผมนะสำหรับของใครที่ไม่ขึ้นเนี่ยให้เรามาลองสั่นระฆังนะครับที่โบสถ์ดูเรื่อยๆนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับทำตามผมเลยนะ ก็กดปุ๊บใช่ไหมกดแพนกล้องมาที่โรงนานะครับเหมือนเดิมครับผมนะก็ตรงนี้นะ จากนั้นก็ถ้าไม่ขึ้นอีกกดนะครับวนต่อไปเรื่อยๆทุกคน คือกดไปเรื่อยๆอ่ะ กดไปเรื่อยๆเนี่ยเราสังเกตดูตรงนี้เอานะครับเนี่ยที่เมาส์ผมชี้นะครับถ้ามันขึ้นเป็นแสงขาวๆนะครับเหมือนที่เราเห็นเมื่อตะกี้ทุกคนก็คือว่ามันเกิดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เกิดนะครับก็ให้พยายามต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะเจอ <laughs> เข้าในสักวันหนึ่งนะครับ <laughs> นี่ครับก็ทำวนแบบนี้ไปเลยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยอันนี้คือไม่เกิดนะ เอาจริงมันเป็นไอเทมแบบไอเทมพิเศษที่แบบโคตรจะได้ยากอ่ะอันเนี้ยทุกคนคือยากจัด แต่มันก็ใช้สำหรับปลดล็อกสำหรับ secret บางอย่างด้วยนะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะทำกันได้นะครับสำหรับอันนี้โอเคพี่เป้ก็เจ้าพลังงานพีระมิดเนี่ยมันได้ยากมากๆก็เมื่อกี้ พี่เบสไปหามานอกรอบแล้วก็คือเจอแล้วนะครับก็คือตามนั้นแหละตามที่บอกทุกคนเลยก็คือเราต้องลองไปเรื่อยๆนะครับสั่นระฆังแล้วก็ดูมาตรงนี้เรื่อยๆนะครับว่ามันเกิดหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้มันไม่เกิดไงพี่เป้ตามมาแล้ว
โอเค
เดี๋ยวไปดูไอเทมชิ้นต่อไปนะครับทุกคนเป็นเขาเรียกอะไรว่าเป็นกิ่งไม้แล้วกันเขาเรียกว่ากิ่งไม้แต่บางคนเรียกไม้เรียวอะไรก็ได้เหมือนกัน ก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะผมที่เป็นเขาเรียกโค้งๆนะครับข้างๆสะพานนะครับ ก็ตรงนี้ให้เรา เงยหน้าขึ้นพี่เป้เงยหน้าขึ้นแล้วก็ตรงนี้มันจะมีเห็นไหม ไม้เรียวอยู่ นะครับหรือว่ากิ่งไม้ นะครับหยิบมา
อืมได้ละ
นี่เราก็ได้กิ่งไม้มาแล้วทุกคนอันนี้ก็เป็นไอเทมนะครับเครื่องมือพิเศษอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เราจำเป็นต้องใช้สำหรับ ไข secret ไขความลับบางอย่างนะครับโอเคพี่เป้ไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยที่เราจะต้องหาก็คือเป็น คีย์การ์ดสีเขียวนะ
โอเค
ซึ่งคีย์การ์ดสีเขียวเนี่ยพี่เป้เราสามารถหาได้ที่โรงนาพี่เป้ตามมาเลย
ไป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 ลงนากัน
มาเลยลอร่า ก็ที่โรงนานี้นะครับทุกคนมันจะมีหุ่นไล่กาอยู่นะครับซึ่งหุ่นไล่กาเนี่ย มันเขาเรียกอะไรมันจะสามารถเรียกอีกาได้ใช่ไหมเอ๊ะมันต้องไล่กาดิมันไม่ได้เรียกอีกา เอ้ยได้ยินพี่เป้ได้ยินเสียงอีกาไหม
ได้ยิน
มันอยู่ไหนพี่เป้มันอยู่ไหน
นั่นไงข้างหน้าข้างหน้าน่ะ
ตรงนี้เป็นหุ่นไล่กา
เอ๊ะนี่มันคือหุ่นไล่กา แล้วอีกาอยู่ไหนวะนั่น
เดี๋ยวอีกามา พี่เป้เดี๋ยวอีกามันจะมาเราต้องรอให้ อีกามาก่อน ถ้าอีกามาเดี๋ยวเราเริ่มดำเนินการได้ ก็ให้เราเนี่ยทุกคนทำการเตรียมพลั่วไว้ก่อนนะครับก็พี่เป้หยิบพลั่วขึ้นมา หาพลั่วก่อนนะครับทุกคนนี่พลั่วครับอันนี้เลย ก็นี่ครับเดี๋ยวเรารอประมาณ8:30นะครับทุกคน8:30นะครับเราก็จะสามารถขุดดินตรงนี้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะได้คีย์การ์ดสีเขียวนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ8:30แล้วโอเคเดี๋ยวเราลองขุดดูนะครับ โอเคตอนนี้อีกามา spawn ตรงนี้แล้วครับทุกคนก็ให้เราทำการเริ่มขุดเลยครับนี่พี่เป้มาขุดตรงนี้กัน ขุดไปเรื่อยๆเลยเนี่ย
โอเค
ตรงที่พี่เบสขุดเนี่ยมาเลยขุดเลย
ครับพี่เบสครับ
นี่ครับทุกคน
เลยครับ
ผมได้คีย์การ์ดสีเขียวแล้วครับเป็นไงนี่เขียวปึ๊ดเลยนะครับพี่เป้ขุดต่อไปเรื่อยๆ กดเปลี่ยนแอนิเมชันก่อนพี่เป้กดเปลี่ยนแอนิเมชันแล้วก็เดินวนรอบๆอันเนี้ย
โอเค
เดินวนรอบๆเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่เนี่ยตรงที่เป็นดินตรงนี้เห็นไหมเนี่ยตรงที่เป็นดินอ่ะ
โอเคตรงแผ่นดินตรงนี้นะเออ
เดินวนตรงนั้นแหละเรื่อยๆเดี๋ยวมันได้แล้วพี่เป้ได้แล้วหยิบคีย์การ์ดขึ้นมา
มันไม่ขุดอะดิ อุ้ย ได้แล้ว
นี่เลยครับทุกคนในที่สุดเราก็ได้คีย์การ์ดสีเขียวมาแล้วครับ
งง เออได้แล้ว
โอเคครับทุกคนครับก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับการหาเครื่องมือพิเศษครับผมและการปลดล็อกพิเศษนะครับที่จำเป็นต้องใช้สำหรับการไขความลับต่างๆนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้ครับผมหรือว่ามี ไอเทมอื่นหรือว่าเครื่องมืออื่นก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันครับผมเผื่อพี่ตกหล่นตรงไหนไปนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้เราขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เย้บ๊ายบายค่ะ